You gonna back down soon?
Yeah อ่า ชื่อพวกกูซาเวียแข่งกันยิ่งกว่าบาเลียแกของพวกกูนี่มันจัดและจะลัดให้ไปปั่นในประวัติอะไรก็มาเฟียตัวที่มึงเจ๋งให้มึงมาเรียงก่อนที่จะน็อกกันอยู่คาเตียงมีกันแต่พวกและพ้องกูมาเคียงนอนชะตาเตรียมมากันให้พร้อมกูจะช้อนมึงในคาเดียวและไม่ได้ใจที่กูใช้เอามันแลกกันหกล้มกูสะบัดแล้วก็แค่ลั่นคนกากาแบบพวกมึงมันจะแพ้พันเจอกูควรจะกลับแล้วไปแก้กรรมพร้อมจะกระแทกตอนมึงแยกเขี้ยวและแยกฟันศพมึงมันขยะเอาไปแลกตังค์มองกองทัพพวกกูเล่นน้ำพวกมึงแค่จำคิดจะเล่นกับพวกกูไม่ต้องแซงทำชัดถ้าคิดจะวัดในมาตรฐานกูคงต้องกิบมาฟักให้พิษสุนัขในภาคสนามพวกกูแม่งฟิตจนรัดกูพร้อมประทานในท่าประสานนักล่ามากันในคราบฉลามตรงหน้าบัลลังก์คงยากจะขวางทุกอย่างกูสร้างมันมาได้หยาดเหงื่อที่มันสาสาดปราดเปลืองยิ่งกว่านักปราชญ์อาจเหนื่อยก็แค่พักแล้วค่อยลุกมางัดไอสัตว์นี่มันชัดเปล่าเป็นแค่สายลมที่มันพัดผ่านเข้ามาหลายคนจะชนะเปล่าคิดจะหงายคมมาปะทะดาบแต่ได้หงายลงในระยะห่างไอ้สัตว์กูกดจนเลือดมึงหยดกระเซ็นถ้าใครเข้ามาไม่ดีกูตีมึงหมดจนหกคอมเมนต์ตัวไหนที่คิดว่าสดถ้ายังไม่หมดกูบดมันเองให้ชื่อพวกกูมันได้ปรากฏมันดังวิหกในบทบรรเลงเพราะหนวดที่พวกมึงเคยกระตุกและโดนกูบุกกันจนกระเจิงไอสัตว์ระดับมึงแค่วัตถุที่ยังไม่ถูกบางคนมาเจอเอาตีนพวกกูไปอุดถ้าพวกมึงจุกกันจนละเมอถ้าให้กูพูดความจริงให้ถูกกูบอกกระดูกมันคนละเบอร์ไอสัตว์เดี๋ยวเจอชื่อพวกกูซาเวียแข่งกันยิ่งกว่าบาเลียแกของพวกกูนี่มันจัดและจะลัดให้ไปปั่นในประวัติอะไรก็มาเฟียตัวที่มึงเจ๋งให้มึงมาเรียงก่อนที่จะน็อกกันอยู่คาเตียงมีกันแต่พวกและพ้องกูมาเคียงนอนชะตาเตรียมมากันให้พร้อมกูจะช้อนมึงในคาเดียวและไม่ได้ใจที่กูใช้เอามันแลกกันหกล้มกูสะบัดแล้วก็แค่ลั่นคนกากาแบบพวกมึงมันจะแพ้พันเจอกูควรจะกลับแล้วไปแก้กรรมพร้อมจะกระแทกตอนมึงแยกเขี้ยวและแยกฟันศพมึงมันขยะเอาไปแลกตังค์มองกองทัพพวกกูเล่นน้ำพวกมึงแค่จำคิดจะเล่นกับพวกกูไม่ต้องแซงทำ
กูกำหมัดและสับเกียร์ซาเวียจะเตรียมทะยานมึงหลบไปพวกหมากเบี้ยมาเฟียจะเคลียร์กระดานท็อปท็อปเป็น leader พวกกูฮัทฮอตไลค์ฮีเตอร์กู on top like a boss ถ้ามึงชอบจนน้องอย่างกับรีเปอร์ถ้ามึงอยากพวกกูจัดให้ได้ตลอดไม่มีบ่ายเบี่ยงคิดจะมายุ่งกับซาเวียนแล้วก็ถือว่าพวกมึงเข้าข่ายเสี่ยงอย่าเสือกมาซุกซนมึงระวังจะโดนคนจริงซาเวียมันในชุดกลมผมจะเหยียบมึงลงจมตีนไม่อยากลำบากหรือปากบวมมึงควรเงียบไปกูหวดได้หมดทุกตัวไม่เห็นต้องกลัวเหี้ยอะไรในมือกูมีอาวุธยุทโธปกรณ์เอาไว้ใช้ล่ามึงเตรียมกับโจรหลบพวกกูชนหมดกูไม่ไว้หน้าแค่กูสะกิดกูทำมึงดีดดิ้นกลัวเกรงมายุ่งกับซาเวียก็เหมือนมึงปลิดชีพตัวเองวางมาดอำนาจบาดใหญ่ที่แท้ก็ ไก่กาไม่เคยจะปัดไอ้สัตว์ถ้ามึงอยากจะใส่พวกมึงก็ใส่มา
ชื่อพวกกูซาเวียแข่งกันยิ่งกว่าบาเลียแก๊งของพวกกูนี่มันจะละจะลัดให้ไปปั่นในประวัติอะไรก็มาเฟียตัวที่มึงเจ๋งให้มึงมาเรียงก่อนที่จะน็อกกันอยู่คาเตียงมีกันแต่พวกและพ้องกูมาเคียงนอนชะตาเตรียมมากันได้พร้อมกูจะช้อนมึงในคาเดียวและไม่ได้ใจที่กูใช้เอามันแลกกันหกล้มกูสะบัดแล้วก็แค่ลั่นคนกากาแบบพวกมึงมันจะแพ้พันเจอกูควรจะกลับแล้วไปแก้กรรมพร้อมจะกระแทกตอนมึงแยกแค่และแยกฟันศพมึงมันขยะเอาไปแลกตังค์มองกองทัพพวกกูเล่นนำพวกมึงแค่จำคิดจะเล่นกับพวกกูไม่ต้องแซงทำ
Danny's got superpowers.
Try years old.
มึงอย่ามากวนตีนก็เพราะว่าพวกกูเอาจริงถ้ายุ่งกับแก๊งกูเดี๋ยวพวกมึงโดนกูยิงทิ้งและใน FiveM ใครก็รู้กูของดีที่อยากจะวัน skill กูให้มึงตอนในสองที และพวกกูฟังพวก wanna be และอยู่ในเลนซานตอนพวกกูไม่เคยกลัวใครเพราะพวกกูจะ believe ในสิ่งสิ่งไปจนตายก็พวกกูสิ่งที่สิ่ง